สวัสดีค่ะ ตู้ฟักไข่ตราเพชรใช้งานง่ายออกดีแน่นอนนะคะ สองใบนี้นะคะเป็น ตู้ฟักนกหัวจุกนะคะ กับตู้กกลูกนกนะคะ ใบนี้นะคะ สามารถฟักได้32ฟอง ทำความร้อนและความชื้นอัตโนมัตินะคะ ส่วนใบนี้เป็นตู้กกนะคะ สองใบนี้แพ็คคู่นะคะในราคา 8,000 บาทนะคะส่งฟรีมีเก็บปลายทางนะคะ ฟาร์มที่ฟัก เพาะนกกรงหัวจุกนะคะหรือ นกสวยงามต่างๆนะคะ สามารถสั่ง ซื้อสั่งผลิตเข้ามาได้นะคะแพ็คคู่ได้เลยนะคะ ราคาเพียง 8,000 บาทนะคะส่งฟรีมีเก็บปลายทางค่ะ สนใจสอบถาม 0824284428 นะคะ ผลิตและจำหน่ายโดยบริษัทตาเพชรอุตสาหกรรมการผลิตจำกัดจังหวัดพิษณุโลกนะคะ สวัสดีค่ะ